กลางป่าครับพี่น้องกลางป่า โอ้ยเมื่อยดิ พังอีกแล้วอีขาว อาการเดียวกันเลย ขี่มาดีๆ แล้วก็ ตัดหายไป ฟืบแล้วก็สตาร์ทติด สายพานไทมิ่ง ไทมิ่งนั่นแหละ กลางป่าเลยครับก่อนจะข้ามแยก ก่อนจะข้ามแม่น้ำนี่ก็น้ำแม่น้ำห้วยวะอีเซ่นี่ ด้วยบานถาดบานอะไรออกมาหน่อยๆครับ บานถาดบานน้ำขับออกมาหน่อยๆ อาการเดียวกันเป๊ะกับตอนอยู่ชุมพลเลยครับ วืบแล้วหายไปเลย แล้วก็สตาร์ทติด เดี๋ยว
ดับไปเลย
ยังอยู่ลงป่านี่แหละเดี๋ยว พาเปลี่ยนรถกระบะมาครับ เปลี่ยนใส่รถกระบะ เป็นอยู่น้ำบ้านกะพอสิได้ฝากเขาอยู่นะแต่ว่ามันเป็นน้ำปลาเนี่ยที่บ้านเนี่ย เมื่อยใจ
อยู่กลางป่าบ่นี่
ทางปลาเพิ่งซ่อมมาใหม่ๆครับ จอดไว้ เป็นเดือนพุ่นละซ่อมแล้วก็มาจอดไว้ สร้างก็บอกอยู่ว่าสายพานทำนี่มันสิขาดนะสิขาดจังไดก็เพิ่งเปลี่ยนมาครับไปซ่อมอยู่บ้านไผ่เฮ็ดระบบอันนี้มันระบบแก๊สมัน ระบบเชื้อเพลิงครับ มาเตือนเฮาสายพานทำนี่มันสิขาดเพิ่นว่า เฮาก็เปลี่ยนมันมีจักเส้นสายพานทำนี่ซั่นเด้ นี่เฮาก็นี่ๆตรงตอนนั้นตรงนี้มันขาด บัดนี้ผมก็เปลี่ยนไปบ่บ่ทันโดนนะ บัดมาให้ซ่อมระบบ เอ่อเชื้อเพลิงต่างๆ เพิ่นก็โทรบอกผมว่าสายพานไทมิ่งมันสิขาด ก็บ่รู้ว่ามันมีจักเส้น ถ้ามีเส้นเดียวผมเพิ่งเปลี่ยนไปมันคือสิ มันคือสิขาด เฮ็ดจั่งใดกับมันถ้าเปลี่ยนไปก็ประมาณ หมื่นหมื่นกว่าบาทบ่หมื่นหกพุ่นบ่ หมื่น
บ่ขาดครับ
รวมรวมรวมไอ้ระบบ
ผมจะให้
รวมระบบเชื้อเพลิง
แต่ลืมได้เด้อผมบอกอีหลี เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ นำรถเฮา
โอ้เมื่อยใจเด้อ
ไอ้
ขอบคุณครับพี่น้อง
ทะเบียนเจ็ดหนึ่งเก้าห้าครับพี่น้องครับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
โอ้ยขี่ไม้ดีกับห้างพี่น้องเอ้ยจะเป็น อันนั้นเนาะ ห้าสี่ดับ ดับปุ๊บบัดนึงสตาร์ทแต่ว่าติดครับ เดี๋ยวรอสร้างมากครับ
คิดใหม่แล้วล่ะคืนศูนย์แล้วล่ะ
ต้องไปให้ศูนย์กันมึงเดียว
เมื่อยละเมื่อยกับมันล่ะ หลายรอบหลายเราแฮง
เอาไอ้คือว่าปิดกุญแจปิดกุญแจแบบนี้
ฮะ
ปิดกุญแจแบบนี้
ปิด ปิดแล้วมั้งเนี่ยยังปะ อู้รถรถก่อนรถก็มาไม่ได้คันเร็วๆครับ มีน้ำปลาด้วยครับพี่น้อง พังแล้วเดี๋ยวรอสั่งโทษอื่นสั่ง เขามาหลัก หลักไปสุม
พิดเดี๋ยวได้กุญแจ
อืม
โอ้เจาะแจ๊ทีนึง
อืม แม่นเคยเป็น อาการนี้เลย ตอนนั้นเขาหลากมาจากชุมพล สายพานในเครื่องมันขาด
สายพานในเครื่องเลยนะ
อืม เขาว่ามันสินอก
มัน ชี้ไม้มันดังสิเลย
เออมันก็หายไปเลยมัน
เออ
หายไปเลยเร่งบ่ขึ้นบัดนี้เอามาเอาไปมาก็สตาร์ทบ่ติดบัดนี้
โอ้ย
การนี้เลย มันจะแปลกๆอยู่สร้างเตือนเฮาว่าสายพานมันสิขาดเด้อว่าซั่นเฮาไปเฮาไปเบิ่งระบบเชื้อเพลิงกันนะ
ครับ
แต่ว่าสายพานในเครื่องน่ะสายพานทำมิ่งเขาเอิ้น เฮาเพิ่งเปลี่ยนมาบัดนี้
อืม
สร้างหัวดีบ่วะ บ่อยากเว้าเลยนี่ เปลี่ยนเฮากันออกเส้นใหม่บ่เฮาก็เปลี่ยนมา
เปลี่ยนไปอย่างที่สีห่างไว้แท้
นั่นแหล้ว มันแตกลายง่าเพิ่นว่า นี่มันแตกลายง่าหยังเฮาก็เปลี่ยนมานี่เฮาเว้าสวนไปสิทำส่งให้เฮาได้บัดนี้สร้างบ้านไผ่นี่เดี๋ยว เดี๋ยวระเบิดได้ฟาดเฮือนอยู่ ก็บ่รู้คันมันมีหลายเส้นก็ขอโทษ ถ้ามีเส้นเดียวนี่มันเป็นไปบ่ได้เฮาก็เปลี่ยนมา ทำส่งขึ้นเสียงใส่เฮาอะนะ ก็บ่อธิบายดีๆเด้
อีบ่บ่มืด
น้ำปลาเด้พี่น้อง
อยู่กลางป่าเลยดิครับ
ปลาหม่องเขาเก็บเฮ็ดขายเลยนี่บ่ทันได้ข้ามห้วยดีออกจาก
อยู่กลางป่าเลยครับพี่น้องครับดีว่าดีว่านั่นมืด
ออกจากบ้านธาตุ บ้านธาตุบ้านหนองคำมา ถ้ามันมืดนี่หม่องนี้เป็นตาย้านคักเด้นี่
โอ้ยเคยกับญาติคือกันหรอโทรหาตำรวจเดี๋ยว <laughs> เออตำรวจมาซอย
เอาเดี๋ยวขออนุญาต ซ่อมก่อน ซ่อมสร้างก่อนครับ
เอาพระเวรพระเฮ็ดเป็นตัวขันมันสิถึง
เออ
อีหลีผมเสียเด้
เลขมันน่ะ
คือจังว่านั่น รถผมแหมสามตัวตรงเลยแหม
เสียจั่งซี้ติ
โอ้ยมันสิล่ะดับไปซื้อ ผู้บ่เป็นหยัง
เป็นหยัง
ว่าแบตเตอรี่หลวม
บัดนี้
<laughs> ถอดแล้วใช่ไหม
บัดสิเป็นน่ะ
เออมันสิเป็นมันเป็นหยังคุมอยู่บนมือ
บัดสิบอกเลขอะ
เมียนใช่
เมื่อยเด้
ออกสามตัวตรงเลยแหม
อุ้ย
ป๊าดได้ร้อยคูณร้อยกว่านั้น
โอ้
ยิ้ม ยิ้มได้ตัวซื่อๆดอก
ซื้อแม่งแบตเตอรี่ใหม่เลยแล้วคันปานนั้น
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่กะกะกะถึกสามตัวท้ายเลยดิ
อืม
ลอตเตอรี่อ่ะ บ่สิได้สามตัวหน้าซื่อ
อืม
เออตัวที่สี่ก็ถึกตัวที่สี่หน้าก็ถึกบ่ถึกสองตัว
อืม โอ้
โอ้ยเจ็บเป็นเตะได้รางวัลที่หนึ่งยังวะ
นั่งท่าน้องครับน้องกำลังเอารถมาลาก ลากมาทิ่มใส่เข้าไปรถโมโหละ
ต้องเข้าศูนย์อย่างเดียวอ้าย เข้าศูนย์แล้วล่ะคันมีปัญหาแบบนี้
ผ่าน
มันจั่งสิกลับคืนมาคือเก่า
ทนายนะ
เข้าศูนย์มันชัวร์เลย แต่เราขี่ไปยังสั่นเนาะผมว่ารถใหม่ใหม่อยู่ยังคือสั่นแท้
อืม
สั่นดึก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  ดึกดึกดึก
มันเป็นไข่อยู่ดิรถไข่
ว่ามันเออคือจั่งมันคนคนคนเป็นไข้อะบ่ไหวคือแล่นบ่ไหวแล้วคือแบบบ่เอาไข้บ่ไหวแล้วเด้อข้อยไข้แรงเลย
คนไข่ ค่ำแล้วครับพี่น้องเอ้ยมืดบ่เห็นหยังแล้ว
เออแล้วบัดนี้ใครอยู่เลามีหมู่
เออมันอยู่ผู้เดียวเฮ็ดไดบัดนี้
ดีแล้วผมมานำ
อยู่ผู้เดียวนี่จบเกมเลย <laughs> ฮ่าเลยเลยนี่
เออเดี๋ยวก็แต่ได้ตัวให้เนาะ โอ้ยนั่งไลฟ์สดเว้าผู้เดียวแหล้วอยู่ผู้เดียวอ้ายนี่
อยู่ เออ
เป็นผมผมก็ย้านคือกันเดะมาผู้เดียว
อืม เมื่อยเด้ตายเกเรเลย สายพานไทมิ่งก็เพิ่งเปลี่ยนไป มันสิเป็นหยังอีก ปลาเด้อพี่น้องมีแต่ปลาครับผม หม้องปลาหม้องเขาเก็บเห็ดเลย มันนี่ลงก็บ่ได้มันมันสิอยู่ลงข้างทางไว้มันก็ ชันบัดนี้อืม เพิ่งฟื้นเดินทางไกลมา ออก มาวัง สี่ห้าโมงมาแวะตลาด มาตายอยู่ป่าซ้ำอยู่บ่ตายในหมู่บ้านเอา จบเลย นี่ครับรถ เขาเจ้า ขี่มาเขาเจ้าก็เติงลบออกนะครับเป็นทางสองเลน บัดนี้รถใหญ่สวนกันเห็นได้บ่แม่รถใหญ่มาแล้วแซมระวังเด้อรถใหญ่ เอาพี่น้องเดี๋ยวรอน้องกันครับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ เมื่อยใจ สวัสดีครับผม